มาค่ะวันนี้นำเสนอเมนู risotto นะคะ ขั้นตอนแรกเราก็ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ ตามด้วยหัวหอมค่ะ หัวหอมหั่นนะคะ เราก็ผัด หัวหอมกับน้ำมันให้เข้ากันดีเลยค่ะ พอเข้ากันดีแล้วมีกลิ่นหอมแล้วเราก็ตามด้วยข้าวนะคะ ข้าว risotto ของที่นี่นะคะจะเม็ดสั้นๆป้อมๆค่ะ จะไม่ยาวเหมือนบ้านเรา เราก็ผัดทุกอย่างให้หอมดีเลยค่ะ แล้วเราก็ตามด้วยน้ำซุปนะคะ เราจะค่อยๆทยอยใส่น้ำซุปลงไปนะคะ เพราะว่า ใส่ไปเรื่อยๆจนกว่าข้าวจะสุกนะคะ เราจะไม่ใส่ทีเดียวเลย พอน้ำแห้งเราก็เติมน้ำซุป พอใกล้สุกนะคะ เราก็ตามด้วยเนยค่ะ เนยก็จะเพิ่มกลิ่นหอมให้ข้าวเรามีความหอมมากขึ้นนะคะ พอใกล้เสร็จตบท้ายด้วยชีสนะคะ ใครจะใช้เป็นชีสขูดก็ได้นะคะ นี่พอคนแล้วชีสก็จะเข้ากับความร้อนยืดๆ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน หรือว่าใครจะโรยหน้าด้วยชีสอีกทีก็อร่อยนะคะ